โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูอาชีพภายในเกมกันบ้างนะอาชีพภายในเกมจริงมันจะมีทั้งหมดสามอาชีพด้วยกันนะครับจะมี Elf Warrior นะครับนะแต่จริงๆมันจะแยกไปอีกสองสายนะครับตอนที่เรา rebirth แล้วนะครับเป็น Berserker กับเป็น Knight นะครับที่สามารถแยกสายได้แล้วก็มีตัวละครชายหญิงเลยนะครับนี่จะเป็นเอลเนาะหรือใครจะเล่นอ่าคนก็ได้นะครับมนุษย์เนาะนี่ครับ Berserker นะครับแล้วก็ Knight เหมือนเดิมนะครับนะต่อมาก็จะเป็น Mage Mage ก็มีสองสายเหมือนกันนะครับมี Mage ที่เป็นเอลนะครับแล้วก็ Mage คนนะครับ skill ผมว่าไม่ไม่น่าจะแตกต่างนะครับแล้วก็เวลาที่ทำการ rebirth แล้วนะครับก็เป็น Bishop กับ Sorcerer นะครับสองตัวเนาะประมาณนี้อีกอันนึงก็จะเป็น Mage นะครับมันอันเดียวกันเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็น Rogue นะครับ Rogue ตัวนี้นะครับสามารถ rebirth เป็น Assassin แล้วก็ Ranger นักธนูได้นะครับเหมือนกันไหมเนี่ยเหมือนกันนะครับเหมือนกันอ่าไม่ได้แตกต่างกันนะเดี๋ยวเล่นอะไรดีวะอ่ะเล่น Mage แล้วกัน Mage Elf นะแล้วก็เลือกมา preset นะครับสีเขียวอ่ะประมาณนี้นะสตาร์ทไปเลยผมไม่ตั้งชื่ออะไรทั้งสิ้นนะสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center อ่ะเดี๋ยวเราวิ่งมาตีมอนดูนะครับกราฟิกก็ค่อนข้างคลาสสิกเลยนะถึงจะสวยก็เถอะนะอ่ะตีกันโจมตีครับนี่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 เกมนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการในโซนประเทศไทยนะครับสำหรับในเวอร์ชันนี้นะเออเวอร์ชันนี้ไม่ได้เปิดนะครับเลเวลขึ้นง่ายอยู่ในช่วงแรกอะมันขึ้นง่ายอยู่แล้วแบบสบายๆครับนี่อ่ะตีไปชึบชึบนี่นี่ปึ๊บนะเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปส่งภารกิจหรือไปส่ง quest กันได้นะเวลาที่แบบเราต่อสู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคได้ skill มาแล้วนะครับ Lightning โอเคนี่สายฟ้าครับนี่โหฟาร์มแบบ easy มากเลยเริ่มมีคนเข้ามาเล่นเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดวันที่ผมอัดคลิปวันแรกนะแต่วันที่ลงคลิปอาจจะเป็นหลังจากอัดคลิปไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับนะอาจจะไม่ได้ลงตั้งแต่วันแรกๆเลยโอเควิ่งกันต่อเลยครับมาชึบมาเรียบร้อยครับได้ skill ที่สองมาแล้วเนาะจดหมายมีอะไรให้มั้งโอ้ของเพียบเลยนี่สู้กับมอนเลเวลแปดนะผมบอกเลยว่ามันมี วี พี แบบนี้เล่นไปนานๆไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ นี่ ตีไปเลยลูกเพจ นี่ skill แบบเวอร์วังนะ เราใส่ชุดตัวนี้อยู่ นี่นี่นี่ นี่นี่น้องเต่าน้องเต่านี่เรียบร้อยไปครับ โอ้โหแบบสะใจมากเลยว่ะ อัปเกรดครับ นี่มาแล้วครับ ส่วนระบบอื่นๆผมว่าไม่น่าจะแตกต่างจากภาคอื่นๆของ Luna นะก็คือมีการอัพคงอัปเกรดตัวละครการอัพเลเวลเลเวลนะครับมีสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้นะเนี่ยมีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ สัตว์เลี้ยง เนี่ยมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ เนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายตัวเนาะตัวที่เรามีตัวแรกก็เป็นตัวฟรีที่น่าจะได้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับ โอเค นี่ skill ครับ F เอฟเฟก มันดูภาพคลาสสิกเหมือนใน พี ซี สมัยก่อนเลยนะค่อนข้างคลาสสิกมันไม่ได้สวยแบบเวอร์วังอะ ออกภารกิจเสร็จเร็วมากเลเวลแปดละ เดี๋ยวผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเราเล่นประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับโดยประมาณนะเลเวลเราจะได้ประมาณเท่าไหร่ อัปเกรดไปละ โอเค วิ่งต่อจ้า ปึ๊บ อ่ะกด นี่ โดนเข้าไปครับ บอกเลยว่าในช่วงแรกนะถ้าเราเล่นอาชีพที่มันโจมตีระยะประชิดอ่ะค่อนข้างเสียเปรียบนะเวลาที่คนเยอะๆครับ โอเคไปครับ ไปต่อไปต่อเพราะว่ามันโดนแย่งฟาร์มค่อนข้างง่ายนะแต่เนี้ยก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ นี่นี่ เพราะว่าตอนนี้ตัวเกมเหมือนแตกมาประมาณ ห้าหก เซิร์ฟแล้วเป็นสิบเซิร์ฟแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมันแตกเซิร์ฟเร็วมาก <laughs> โคตรเร็วเลย โอเค อ่ะนี่ครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้พลังเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> พลังมันผิดเลยโอ้ ท่านผู้ชมพลัง สองแสน กว่าแล้วนะตอนนี้นะที่เราเล่นมาประมาณห้านาทีโดยประมาณนะ เออเวลาในคลิปมันมีการตัดวิดีโอตอนวิ่ง quest หรืออะไรแบบนี้ไปด้วยนะบางทีนะ เนี่ยวิ่ง quest แล้วก็ตอนนี้ผมงงหลงทางหรืออะไรแบบเนี้ย ค่อนข้างเสียเวลาไปส่วนหนึ่งเลย เนี่ยตัดฉากครับได้ skill เพิ่มเติมไหมไม่ได้ได้ได้มาแล้วนะไม่ใช่ไม่ได้ skill ฝนดาวตกครับ นี่ตอนแรกคิดว่าจะไม่มี auto บอกเลยว่าอ่า Open World เอ็ม เอ็ม โอ ยุคนี้ครับเกมที่ไม่มี auto อ่ะมันอยู่ค่อนข้างยากนะ เพราะว่า คนทำงานเล่นค่อนข้างเยอะแนวเนี้ยเออแล้วที่เหลือก็ปาเงินใส่กัน <laughs> ว่าไปนั่น นะโหลดฉากเร็วอ่ะชอบเลย โหลดฉากโคตรเร็ว เนี่ย มาครับ ชึบ โอเค สบายสบายเลยนะ วิ่งไปไหนต่อล่ะ ปึ๊บ อ่ะก็น่าจะเล่น quest หรือภารกิจให้ดูประมาณนี้นะห้านาทีนะครับโดยประมาณเลเวลสิบกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูเมนูที่เปิดนะครับ ก็มีเมนู skill เนาะ skill พวกนี้นะครับมัน up level ให้แล้วเนี่ย max level เออเลเวลหนึ่งนะ max level แล้วเหรอเดี๋ยวต้องรอปลดล็อกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนสายครับ มันจะมีการเปลี่ยนสาย skill สกง skill ด้วยนะอันนี้ skill เรายังมีน้อยไงเราก็ใส่สล็อตพอไปก่อนนะครับ talent เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะมีให้ปลดล็อกนะ อ่าถัดมานะครับก็จะเป็นการบวกอุปกรณ์นะครับกดบวกทีเดียวบวกให้ทั้งหมดเลยป่ะ ไม่มีปุ่มบวกทั้งหมด ค่อยๆบวกเหรอ เสียเวลาพอสมควรแล้วนะถ้าบวกแบบเนี้ย แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ ปิกาจูหรือเปล่าไม่ใช่หมูนะ ตามสไตล์ลูน่านะสัตว์เลี้ยง นี่ ว้าว ถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะ อ่าใครที่เป็นแฟนๆลูน่าก็ลองดูกันได้ตัวเกมไม่มีภาษาไทยนะก่อนจะจากกันไปนะครับเดี๋ยวดูด้านซ้ายบนก่อนนะครับ เรารับของได้นะ มีคลิปเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมมันมีระบบ วี พี ด้วยนะครับเนี่ยโอ้โห บอกเลยนะครับอยากจะได้อีกก็จัด วี พี ซะ อ่าแล้วก็ตอนนี้นะครับโบนัส ล็อกอินรายวันอย่าลืมมารับด้วยนะ นี่ รับของเลย ใช้ไปเลย นี่รับของเลยแล้วใช้ไปเลยนะครับแล้วก็มีมอนะที่เป็นร้านค้าของตัวเกมนะ อ่ะลองดูกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ